โควิดผิดหวัง มีวีซ่าแล้วก็ไม่ได้ไป จะไปก็ขอวีซ่าไม่ได้ อันนี้คือเป็นการอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ ซึ่งเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าเข้าข่ายทีม ร่ำไห้ขั้นหนัก <laughs> คือเกือบจะเริงร่าแล้ว จริงๆตอนแรกอยู่ในกลุ่มเริงร่า แต่ชีวิตพลิกผันกลายเป็นร่ำไห้แบบกระทันหัน เพราะว่าเขาจะขอวีซ่าไปฝรั่งเศส ซึ่งเรียกได้ว่ามีวีซ่าแล้วก็ไม่ได้บิน2รอบรวด ก็คือตั้งแต่ก่อนโควิด ก็ขอวีซ่าไม่รู้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าที่ทำงานห้ามออกนอกประเทศกระทันหัน น่าจะทำงานประจำ ไม่รู้เอกชนหรือราชการ ถ้าราชการยิ่งเศร้าหนัก เพราะว่าหน่วยงานก็อาจจะไม่อนุมัติจนถึงตอนนี้เลยแบบ ประมาณว่าลืมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอประเทศฝรั่งเศสเขาเปิด ก็ต้องรอหน่วยงานอนุมัติใช่ไหมถึงจะได้ขอวีซ่าอนุมัติวันมาแล้วไปได้ช่วงนี้ ก็เลยไปขอได้วีซ่ามาแล้วด้วย แล้วก็พอกำลังจะไป ฝรั่งเศสปิดพรมแดนอีกอ้าว2รอบรวดเลย นะครับ ก็คือ เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ เชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นแบบนี้ ก็เลยตั้งชื่อว่าโควิดผิดหวัง แต่ทีนี้ย้ำก่อนว่าก็จะเฉพาะบางเคสนะครับ เฉพาะช่วงนี้คือเอาพูดข่าวประเทศไหนเปิดประเทศไหนเปิดให้ขอวีซ่าไปได้เนี่ยตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีหลายประเทศที่คนไทยยังเข้าได้ ถ้าเราไม่ได้บังเอิญแจ็คพอตแตกไปเจอประเทศที่อย่างฝรั่งเศสเคยเปิดแล้วอยู่ดีๆมาปิดกระทันหันอย่างเงี้ย หรือว่าที่ปิดตอนนี้อีกก็จะเป็นเดนมาร์กแล้วก็นอร์เวย์ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะ เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน ฟินแลนด์ ยังได้อยู่ แต่ต้องติดตามข่าวให้ดีนิดนึง สถานการณ์อาจพลิกผันได้เสมอ แต่ว่าบางประเทศที่มั่นคงมากๆอย่างเยอรมนีเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็โอเค หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ด้วย เข้าได้ สวิตเซอร์แลนด์เข้าได้ บางประเทศเคยเปิดยาก สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลีเนี่ยเปิดยาก ตอนนั้นต้องจำได้ไหม <laughs> มีทีมสวิสกับอิตาลีต้องไปเรียกร้องสถานทูตมาเป็นเดือนๆ แต่เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดกลับไปอีกเลย ก็มี คือเรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับดวงนิดนึงจริงๆ ส่วนของพวกเรา GoNoGuide ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวคล้ายๆไม่เหมือนกันซะทีเดียว คล้ายๆกับเจ้าของกระทู้ <laughs> เพราะว่าตอนช่วงที่เขาเปิดเราก็ยังไม่ได้คิดจะไป จะให้รีบไปเหมือนคนอื่น คือเราไม่มีสปอนเซอร์ไง เราก็ไปไม่ได้ แล้วทีนี้เราก็วางแผนว่าเดี๋ยวนี่แหละเนี่ยเดี๋ยวปีนี้แหละ เมษานี่แหละจะขอวีซ่าแล้วก็จะไปอ๋อจริงๆจะขอมีนาด้วยซ้ำปรากฏว่ายุโรปดันล็อกดาวน์อีกล็อกดาวน์แล้วก็ตอนนี้จริงๆอ่ะจะว่าเข้าได้ก็เข้าได้แหละสำหรับบางประเทศแต่ว่าเราเป็นกลุ่มท่องเที่ยวไงเราไม่มีสปอนเซอร์อย่างที่ว่าฉะนั้นเรา ไปอยู่บ้านใครก็ไม่ได้แล้วอย่าง บางประเทศอย่างอิตาลีที่เราคิดจะไปเนี่ยก็ให้กักตัวอีกถ้าคนท่องเที่ยวไปกักตัว จะทำไงอ่ะแล้วใครจะออกไปซื้อของให้หรืออะไรเงี้ยเราก็เลยต้องร้องเพลงรอกันต่อไปว่ารอให้เขาบอกว่าปลดล็อกดาวน์ก่อนเราถึงจะได้ขอ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเราก็อยู่ในกลุ่มที่ผิดหวังมาเหมือนกันตั้งแต่ทริปของรัสเซีย ตอนสิงหาปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ ปีครึ่งแล้วนะที่GoNoGuideยังไม่ได้ไปต่างประเทศเลย แล้วก็ถ้ารอไปนานกว่านี้อีกก็เกือบ2ปีซึ่งเรา ตั้งไว้ว่ายังไงก็จะไม่รอเขาปลดล็อกเมื่อไหร่เราจะขอแล้วเราก็จะไป ครับเกิดเรื่องของตัวเองมานานก็คือ เริ่มเลยก็คือขออนุญาตนะคะ พอดีเปิดลิ้นชักหยิบพาสปอร์ตมาดู <laughs> ก็เศร้านั่งร้องไห้ว่าทำไมเราโชคร้ายแบบนี้ยื่นวีซ่าไปฝรั่งเศสครั้งแรกช่วงเดือนเมษาอีกอาทิตย์เดียวก็จะได้บินแล้วอ้าวที่ทำงานสั่งห้ามบินออกนอกประเทศ อดไปจ้า <laughs> ผ่านไป1ปีวางแผนชีวิตเรียบร้อยตัดสินใจยื่นวีซ่าใหม่เดือนมกรา วีซ่าผ่านจ้า ซื้อตั๋วเรียบร้อย อีก4วันจะบินคุณพระสั่งปิดพรมแดน ออฟก็นึกถึงนะ คนที่เราช่วยเรื่องวีซ่าเนี่ย มีหลายคนเหมือนกันเรียกได้ว่าเส้นยาแดงเลยคนนี้ฝรั่งเศสเหมือนกันเขาก็วีซ่าผ่าน ตอนประมาณกลางเดือนมกราแต่กำหนดบินจริงๆของเขาเนี่ยคือต้นเดือนกุมภาแล้วฝรั่งเศสมันดันสั่งปิดตอน31มกราเราก็เลยแบบประมาณว่าเอ้าคิดว่าจะบอกเขาให้เลื่อนวันบินไหมอะไรปรากฏว่ามาเร็วครับวีซ่าผ่านปุ๊บไปเลยรอดพอดี <laughs> เรียกได้ว่าคือไอ้เรื่องม้าเร็วนี่มันนะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนจริงๆแต่ว่าอย่างพวกเราสองคนเนี่ยกอบกระจีจะม้าเร็วคงไม่ได้ของเราม้าช้าครับถ้าพวกเราเจอแบบของน้องคนนั้นก็คงจะอดไปแล้วเรียบร้อยแต่น้องคนนั้นเขาเร็ว วีซ่าผ่านกลางเดือนมกราปุ๊บไปเลย รอดพอดี ถ้าเดินทางกำหนดการเดิมคือ8กุมภาก็คงอดไปแล้วเรียบร้อย ต่อนะครับเขาก็บอกว่าคิดแล้วร้องไห้ยื่นวีซ่า2ครั้งเฟลทั้ง2ครั้งบางครั้งคิดว่าหรือเราจะไม่มีวาสนาได้ไปเมืองนอกมีครับมีเดี๋ยวโควิดก็จบแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปวาสนาไม่ได้นั่งเครื่องบินเห็นวีซ่าแล้วก็ร้องไห้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอแฟน1ปี2เดือนแล้วขอบคุณนะคะที่ให้พื้นที่ได้ร้องไห้อย่าว่ากันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าก่อนโควิดเคยได้ไปมาก่อนไหม ก็ยังไงก็ได้ไปครับเดี๋ยวเพิ่งโศกเศร้ามาช่วยกันให้กำลังใจคนอื่นไปพลางๆแต่ก็เสียดายแทนเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปขออ่านคอมเมนต์นะครับก็คือไม่ได้เปิดชื่อนะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัว ครับมีคนมาให้กำลังใจกันเยอะเลย เริ่มเลยนะครับใกล้จะเปิดแล้วรอรอบหน้ายื่นยาวมาเลยนะคะโอ้ฝรั่งเศสยังโชคดีนะขอวีซ่า long term ได้นะ โดยที่ไม่ได้ต้องไปแต่งงานอ่ะ คือมันมีความโชคดีในโชคร้ายอยู่ ก็บอกว่าใกล้จะเปิดแล้วเนี่ยยังไม่ได้ข่าวนะแต่ว่าก็จับตาดูกันต่อไปครับ คิดว่าคงอีกไม่เกิน2เดือนหรอกมั้งเขาปิดเพราะว่าฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสเขาปิดเพราะว่าจะเคลียร์เรื่องของโควิดในประเทศนี่ถ้ามันดีขึ้นมากก็คงโอเค ต่อมานะครับ เอ๊ะ คนนี้เห็นมาโพสต์ตั้งแต่ตั้งกลุ่มแรกๆเลยยังไม่ได้ไปเหรอ เขาบอกว่า1 ปี 2 เดือนที่ไม่ได้เจอแฟนเหมือนกันค่ะ แต่พี่ต้องอดทนและมั่นคงนะ เดี๋ยวพี่ก็จะได้อยู่กับแฟนยาวๆค่ะ น้องเชื่อแบบนั้น Don't give up นะคะ Keep fighting ค่ะ เราก็นึกว่าคนที่โพสต์คนนี้เขาไปแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกันแฮะ แล้วก็เขาก็ให้กำลังใจต่อ สู้ๆค่ะ พี่ประเทศไทยสมควรเปิดได้ตั้งนานแล้ว เอาเข้าจริงๆ เพราะเขาก็มาไม่ได้ ถ้าต้องมากักตัวนานขนาดนี้ ถ้าเปิดประเทศทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เจ้าของโพสต์ก็ว่าบ้านเรายังไม่พร้อมเปิดหูเปิดตา สงสัยอากาศมันร้อนเลยปิดทุกอย่าง <laughs> สงสัยเหงื่อไหลจนตาแสบไปหมด คนถัดมาครับ คนนี้เห็นเคยพูดในคอมเมนต์อื่นว่ากำลังเตรียมไปแต่งงาน เดี๋ยวก็ถึงวันของเรานะคะ ขอให้โชคดีค่ะ โอ้ ชะตากรรมเดียวกันด้วยนี่ ปิดเหมือนกันเลยครับ นอร์เวย์ เราก็มีปัญหาเหมือนกัน สุดท้ายทำวีซ่าคู่หมั้นไปนอร์เวย์ บิน 25 นี้ค่ะ อ้าว จะไปแล้วเหรอ อันใหม่นะครับ เหมือนกันเลยค่ะ ของเราก็1 ปีกับ1 เดือน รออีกนิดนะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ต่อมา ช่วงโควิดไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ของเราตอนแรกแม่แฟนส่งใบการันตีของฝรั่งเศสนะ เสียค่าใช้จ่ายไป 4,000 บาท ส่ง DHL โอ้ 4,000 นี่ด่วนมากเลยนะ พอได้เอกสาร TLS ศูนย์รับยื่นวีซ่าปิด รอจนเปิดแม่แฟนส่งมาอีกรอบ อ๋อ คงหมายถึงว่าปีที่แล้วเนาะ ไอ้ 4,000 แล้ว TLS Contact ปิดเนี่ย รอจนเปิดแม่แฟนส่งมาอีกรอบ รอบนี้ได้วีซ่า แต่พอตอนไปถึงอังกฤษ วงเล็บเดินทางจากอังกฤษไปฝรั่งเศส ฝรั่งเศสล็อกดาวน์เข้มอีก plan ตอนนั้นไปจากอังกฤษต้องไปอยู่ 2 อาทิตย์ ล่ม refund ตั๋ว หลังจากนั้นคลายล็อกดาวน์สุดท้ายไปได้แค่สี่อะไรไม่รู้นะ เพราะวีซ่าหมด อ๋อ วีซ่าเชงเก้นเขาก็จำกัดเวลาใช่ไหม ฉะนั้นถ้าพอไปอยู่อังกฤษแล้วฝรั่งเศสดันล็อกดาวน์ ก็เวลาวีซ่ามันก็เหมือนกับลดลงไปเรื่อยๆ สรุปจ่ายค่าเอกสารฟรีไป1รอบ ไม่รวมความวุ่นวายเรื่องต้อง refund ตั๋ว นี่ไม่รวมตอนขากลับจากไทยไปอังกฤษ ที่มีปัญหาสนามบินเกือบตกเครื่อง คุณได้ไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่แค่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่แน่นอน รอบนี้เราไปเราหมดเงินไปเยอะกว่ารอบปกติมากเพราะโควิด ต้องเอาให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ อย่างน้อยก็มีงานทำอยู่นะคะ ตอนนี้เราตกงานไปสัมภาษณ์ยังเงียบกริบอยู่เลยค่ะ แต่ละคนก็มีโชคดีโชคร้ายต่างกันนะครับ เจ้าของโพสต์ก็ตอบว่าออกจากงานที่เดิมมาแล้วนะคะ แต่เหมือนโชคดีในโชคร้าย หัวหน้าให้กลับเข้าไปทำงานได้ รอเวลาที่เป็นของเราค่ะ คนเดิมก็มาบอกว่าทำงานไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็ได้ไปตอนนี้ทางยุโรปกำลังเร่งฉีดวัคซีน เราก็รอให้แฟนฉีดวัคซีนจะให้แฟนบินมาหาที่ไทย <laughs> ครับ รอกันต่อไปเรื่องฉีดวัคซีนแล้วจะได้เข้ามา เขายังไม่ได้ชัดเจนนะ มีพูดถึงอยู่แต่ยังไม่ได้ชัดเจน ต่อมานะครับ1ปี2เดือนแล้วเหมือนกันขอตั้งแต่กันยาปีที่แล้วไม่ผ่านขอใหม่รวม3รอบยื่นอุทธรณ์อีก2รอบตั้งใจจะไปแต่งงานพอสถานทูตเห็นความตั้งใจแบบนี้เลยไม่ให้ผ่านเอ๊ะ เห็นความตั้งใจต้องให้ผ่านไม่ใช่เหรอแต่คนที่ขอไปแล้วแอบไปแต่งที่นู่นผ่านง่ายๆจนโมโหเจ้าหน้าที่มาก สิ้นสุดความพยายามกับวีซ่า plan ไปเจอกันที่ตุรกีเดือนหน้า ไม่ได้บอกว่าทีมอะไรเนาะ มีคนมาตอบใช่ค่ะหน้าโมโหตรงนี้แหละเราจะไปด้วยความตั้งใจจะปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง ถึงเวลาก็กลับมา plan ไว้แบบนั้นแต่โชคไม่เข้าข้างซะเลย ใช่แหละคนที่ไปแบบเงียบๆได้อยู่ยาวเลยโชคดีไป บางทีก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงครับเพราะว่าอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเราก็มีหลายคนนะที่เราช่วยเรื่องวีซ่าเนี่ย บางคนที่ไปมีอยู่คนหนึ่งไปบังเอิญก่อนโควิดพอดีแล้วก็อยู่ยาวมาเลยไม่รู้ตอนนี้กลับหรือยังส่วนอีกคนนึงก็เพิ่งจะไปตอนปลายปีที่แล้วแล้วก็พยายามจะกลับไทยอยู่นะไปไปมามาตรวจโควิดไม่ทันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ต่อไปอีก <laughs> คือตั้งใจจะกลับแล้วแต่ตรวจโควิดไม่ทันหรือยังไงหรือแฟนเข้าใจผิดพาไปตรวจแบบ rapid test ซะงั้นก็เลยไม่ผ่าน หมายถึงว่าขึ้นเครื่องบินไม่ได้ก็เลยได้อยู่ต่อซะเลยอะไรอย่างนี้ครับขึ้นคนใหม่สู้ๆนะคะต้องมีสักวันที่จะได้พบกัน ต่อมาของเรา1ปี9เดือนเต็มค่ะไม่ได้เจอแฟนวีซ่าโดนปฏิเสธค่ะร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วเฮ้อ ต่อมาช่วงโควิดเรายังโดนปฏิเสธวีซ่าตั้ง3ครั้งลองแต่ละประเทศจนได้ของอังกฤษครั้งที่4แต่สถานการณ์โควิดอังกฤษไม่สู้ดีนักหลังจากกว่า8เดือนก็เลยนัดเจอแฟนที่ตุรกีและต่อด้วยเคนยาแทนซาเนียตอนนี้กลับมาเคนยาและกำลังหาทางไปยื่นขอวีซ่าแบบเยี่ยมเยือนแบบ cohabitation จากสถานทูตสเปนในกรุงไนโรบี เหรอทำได้ด้วยเหรอเชื่อว่าหลายคนที่มีแฟนฝรั่งต้องเจอปัญหาเรื่องวีซ่าและสถานการณ์โควิดเช่นเดียวกันขอเป็นกำลังใจขอให้เจอทางออกที่เหมาะสมเร็วๆ กลุ่มนี้เขาเก่งกันมากเลยนะครับถ้าเอาไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็กลับไปกลับมาบ่อยๆแบบนี้อ๊อฟยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเลย ต่อมาอย่าเศร้านะคะของเราก็ต่อสู้ชะตามาเยอะมากรอถึง1ปี2เดือนกว่าจะได้มาตั้งแต่มีนาปีที่แล้วเราได้วีเยี่ยมก็เจอปิดประเทศโดนยกเลิกตั๋วก่อนบิน5วัน พอกรกฎาสิงหากันยาเปิดให้ยื่นก็ยื่นไปอีกทุกรอบสรุปบีไม่ผ่านสักรอบเพราะไม่มีเที่ยวบินบ้างเป็นวีซ่าบ้างช่วงนั้นอะประมาณกรกฎาถึงกันยาเนี่ยจะเป็นมรสุมว่าหลายคนก็ยื่นก็ไม่ผ่านบางประเทศเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดก็เปิดอยู่นั่นแหละ แต่เราไม่ท้อค่ะเสี่ยงอีกรอบช่วงตุลาและเตรียมเอกสารแต่งงานไว้พร้อมสรุปรอบนี้ได้วีค่ะเลยได้บินเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาและแต่งงานได้อยู่ยาวสมใจเลยอยากเป็นกำลังใจให้นะคะเราเข้าใจมากค่ะ คิดว่าช่วงเวลานี้คือบททดสอบกันนะคะ ถ้าผ่านได้มันจะคุ้มค่ามากๆสู้ๆนะคะ ต่อมา เหมือนกันเลยค่ะ ยื่นครั้งแรกผ่านแต่ปิดพรมแดนและยื่นอีก2ครั้งไม่ผ่าน แฟนก็ลางานไม่ได้เป็นช่วงพิสูจน์รักแท้จริงๆค่ะอยากร้องไห้เหมือนกัน คือข้อดีของกลุ่มนี้คือมันก็จะมีทั้งคนที่โชคดีและก็คนที่โชคร้ายในช่วงโควิดนี้แต่เขาก็ไม่ได้อิจฉากันเองนะครับเราก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นเป็นนโยบายในการก่อตั้งกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งของเราคือรุ่นพี่ช่วยเหลือรุ่นน้องแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ต่อมาสู้ๆค่ะทางนี้รอบินไปจีนแต่พี่จีนไม่มีท่าทีจะเปิดเลย อาจจะเปิดปีหน้าด้วยซ้ำปีหน้าเดี๋ยวนะนี่เพิ่งต้นปีเองเฮ้อจะครบปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันกลุ่มเราไม่ได้มีเฉพาะแฟนฝรั่งนะแฟนประเทศอื่นก็ได้นะยินดีต้อนรับ ต่อมาเป็นกำลังใจให้นะคะเคยคิดเหมือนกันว่าเราอาจจะไม่มีวาสนาได้มาเมืองนอกแต่เราก็ผ่านจุดนั้นมาได้5ปีที่คบแฟนเพิ่งได้มาครั้งแรกและจากที่ไม่ได้เจอกัน2ปีวันนี้เราได้เจอกันแล้วค่ะ ต่อมาหัวอกเดียวกันตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอดทนรอกันและกันค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะสู้ๆนะคะ ครับเจ้าของโพสต์ก็ มาบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> คือก็นะครับก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ต่อมาของเราก็1ปีกับอีก2เดือนกว่าๆเหมือนกันค่ะยาวนานเหลือเกินไม่รู้ว่าโชคชะตาจะพิสูจน์รักแท้ไปถึงเมื่อไหร่ ครับของดีบางทีต้องใช้เวลานะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อดใจรอค่ะคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆหลังมีวัคซีนแล้ว ต่อมาสู้ๆค่ะเรารอมาเกือบปีถึงได้เจอกันตอนแรกจะไปหาเขาที่ต่างประเทศเหมือนกันแต่ยากเกินปลายทางไม่มีท่าทีจะเปิดเลยรอไม่ไหวให้แฟนมาหาแทนค่ะดีที่มีฟรีวีซ่า ต่อมามาเป็นกำลังใจให้นะคะเข้าใจความรู้สึกมากๆเราผ่านช่วงเวลานี้มาเหมือนกันเพราะสถานการณ์โควิดสู้ต่ออย่าเพิ่งท้อเดินหน้าอย่างเดียวเลยค่ะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทั้งตัวเองและแฟนนะคะเป็นบททดสอบของทั้งคู่จริงๆอันสุดท้ายนะครับไม่ต้องเศร้านะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะเหมือนกันเลยไม่เจอแฟน1ปี1เดือนเช่นเดียวกันแฟนก็ลางานไม่ได้โอ้ทีมฝรั่งเศสเหมือนกันด้วย ตอนนี้แพลนเลื่อนไปเจอกันที่เดือนกันยาค่ะคิดว่าสถานการณ์จะต้องดีขึ้นต่างคนต่างอดทนรอกันและกันนั่งนับวันกันทุกๆวันเลย ครับเจ้าของโพสต์ต้องเป็นฝ่ายมาให้กำลังใจแทนนะครับขอให้เจอกันเร็วๆนะคะ ครับก็ GoNoGuide ก็ดีใจนะครับที่เป็นสื่อกลางให้เหมือนกับว่าโอเคคนที่รอคอยมาช่วงโควิดได้มีโอกาสก็ได้ไปกันแล้วส่วนคนที่ยังไม่มีโอกาสเหมือนพวกเรานะถึงแม้จะคนละกลุ่มกันก็ตามก็ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ยังไงมันต้องนับถอยหลังแน่นอนเพราะว่ายังไงทั่วโลกก็เร่งฉีดวัคซีนกันมากขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ในยุโรปหรือประเทศต่างๆก็กำลังดีขึ้นก็คงอีกไม่กี่เดือนก็ต้องเปิดเสรีกันมากขึ้นส่วนของประเทศของเรา ก็คงเตะถ่วงไปได้อีกไม่นาน เพราะว่ายังไงสถานการณ์ทั่วโลกที่ดีขึ้นเรื่อยๆมันค้ำคออยู่ครับก็ตอนนี้เพื่อนๆที่กำลังรอคอยแฟนหรือว่ากำลังรอคอยไปต่างประเทศเหมือนกันก็คิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ